มีกรณีความสัมพันธ์กับสีกากอบแล้วสึกไปก่อนที่จะปาราชิก แล้วอยากหวนกลับมาบวชอีกเพื่อที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นไปได้ไหมครับหลวงตา
ได้ได้ได้นะได้มาก เนาะแต่ถ้าถ้าถ้าจะไม่ไม่ทำอ่าปาราชิกนะเออถ้ารู้ว่าตัวเองเอ่อเอ่ออยากเอ่ออย่างนั้นอ่ะไม่ไหวแล้วก็สึกไปก่อนเนาะเรียกว่ายังเป็นผู้งดงามอยู่เนาะยังไม่ไม่เป็นผู้ที่ตายขาดจากความเป็นพระเนาะเอออย่างนั้นไม่ไม่มีปัญหาหรอกไม่ว่าจะบวชมานานขนาดไหนก็เป็นเป็นพระองค์หนึ่งเป็นพระรูปหนึ่งในศาสนานะ ไม่ได้ยิ่งใหญ่หรอกยิ่งใหญ่ที่คุณธรรมอ่ายิ่งใหญ่ในคุณธรรมจำไว้นะ ไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่พรรษาหรอกเนาะเหมือนคนแก่เนี่ย อายุมากๆเนี่ยไม่รู้ความก็มี เกิดมาตั้งแปดสิบเก้าสิบปียังทำตัวไม่เหมาะสมก็เยอะแยะคนแก่ไม่ได้บวชเด็กๆเกิดมาอายุสิบกว่าปีมันรู้จักความเห็นไหมเออมีสัมมาคารวะรู้จัก กาลเทศะก็มีมากมายเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นมุมมองอยู่ตรงนั้นถ้าเราเอามุมมองตรงนั้นเป็นตรรกะเป็นแนวตัดสินเราก็จะเป็นอคติเนาะเพราะฉะนั้น พระเนี่ยพรรษาเดียวก็บรรลุธรรมได้ จำไว้บางคนบรรลุธรรมแล้วค่อยมาบวชก็มีเห็นไหมส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำไปยังไม่มีพรรษาเลยสักพรรษา จริงไหม ในสมัยพุทธกาลส่วนมากจะเป็นโยมบรรลุธรรมและขอบวชบรรลุธรรมและขอบวชไม่ได้มีพรรษาเลย นะ จำไว้ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองอย่างนั้นเราจะ เป็นอคติมันจะคับแคบจนเกินไปเรามองหลายๆมิติหลายๆด้าน เราจะเห็นครอบคลุมหมดเลยเนาะที่พูดมาเนี่ยเราไม่ได้ไปโทษพระโทษชีไม่ได้โทษสีกากอบไม่ได้โทษพระอะไรทั้งนั้นแหละเราพูดเป็นธรรมะเพื่อให้เกิดประโยชน์เพื่อให้เกิดประโยชน์อ่านะอย่าเอาใจไปวางข้างนั้นข้างนี้ถ้าไปวางอยู่ข้างนั้นข้างนี้เราจะไม่เป็นกลางเราจะไม่เกิดปัญญาเราจะตัดสินทันทีอีกก็ผิดอย่างเงี้ยพระทิศประดิษฐ์ผิดอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะเออเนาะมันก็ทำของมันเหมือนคนธรรมดานี่แหละทิศประดิษฐ์ก็จริงไหมมันอยากเป็นผัวมันไม่อยากเป็นพระอ่า เพียงแต่ว่ามันผิด ผิดการผิดเวลาที่มันใส่ผ้ากระสาวพัดอยู่จริงไหมแค่นั้นแหละมันก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งมีเลือดมีเนื้อมีกิเลสตัณหาจนเต็มหัวใจไม่ได้มีอะไรเลยเนาะเหมือนคนคนหนึ่งเนาะได้ผิดพลาดไปแต่แบบ อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมกันเนาะเออมองให้เป็นปัญญามองให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองอย่ามองให้เป็นประโยชน์จนตัวเองต้องทุกข์ต้องร้องห่มร้องไห้ แหมไม่ใช่เรื่องของมึงซะหน่อยเนาะเอออ่านะถ้ามึงอยากรู้ธรรมอยากเคารพจริงๆก็กราบหัวใจตัวเองมาปฏิบัติแห่งความดีนี่เนาะจริงไหมเออมันจะยากอะไรเนาะ